สวัสดีค่ะ วันนี้มารู้จักกับต้นไม้ มงคล อีกชนิดหนึ่งเนาะจ้ะ เพิ่นชื่อว่าต้นสาลิกาลิ้นทอง หรือว่าหัวใจเศรษฐีแล้วก็ทั้งภาคอื่นๆก็จะเรียกต่างกันไปเด้อค่ะเพิ่นอยู่ในประเภทเดียวกับ ต้นไทรจ้ะ เป็นไม้มงคลที่ขึ้นชื่อเด้อจ้ะ ในไทยนี่เขาจัดอันดับให้สาลิกาลิ้นทองนี่เป็นต้นไม้หนึ่งในสิบ ที่เป็นไม้มงคลในประเทศไทยที่นิยมปลูกกันจ้ะ ค่ะรูปใบของเพิ่นก็เป็นเทรนนิยมเนาะจ้ะใบเพิ่นก็สิเป็นรูปหัวใจคว่ำ ลำต้นสวยงามเพิ่นจะสูงได้อีกกว่านี้เด้อจ้ะ คนนิยมเอามาปลูกเพราะว่าจะเรียกลาภเรียกทรัพย์ การค้าขายร่ำรวยเนาะจ้ะแล้วก็จะมีคาถาสำหรับ สวดบทสาลิกา หมายถึงว่ากะเรียก ความร่ำรวยความ สมบูรณ์พูนสุขมาสู่ครอบครัวค่ะ มันจะมีคาถาอยู่แต่ว่าบ่สามารถจะเอามาเผยแพร่ตรงนี้ได้เนาะจ้ะมันเป็นของเพิ่นอาจจะติดลิขสิทธิ์ ก็เลยบอกว่าถ้ามีคาถานี่แล้วก็ปลูกต้นนี้ก็สินำมาซึ่งความร่ำรวยได้นี่เป็นความเชื่อเด้อจ้ะความเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าทั่วไปเนาะเพิ่นอาจจะเชื่อกัน แต่นี่นำไม้เมืองก็เป็นไม้ด่างที่ว่ากำลังนิยมจ้ะแล้วก็เป็นไม้มงคลที่ติดหนึ่งในสิบของประเทศไทยนำจ้ะ ดูลำต้นสวยงาม จ้าสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากให้เมืองอย่างสวยงามอย่าง เมืองแบบว่าถ้าไผอยากหามาปลูกก็หาได้ ราคารู้สึกจะบ่แพงนะในลาซาด้าต้น เล็กๆมันต้นละหกสิบกว่าบาทก็มีจ้ะ จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง Nan Ubon กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปต่อไปจ้า ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เขามาติดตามรับชมเป็นกำลังแรงใจให้กับช่อง Nan Ubon เด้อค่ะขอฝากช่องน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนำแน่ มักก็กดไลค์กดแชร์กดหัวใจน้อยๆให้นำแน่จ้า ขอบคุณจ้าสวัสดีค่ะ